ว้าว เป็นเค้กที่สวยและใหญ่มาก มีอะไรให้ตกแต่งด้วย เจ๋งจัง อัญมณีงดงาม สุดยอด แบบนี้ยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น แล้วนายมีอะไรล่ะ มาดูกันเลย ฉันมีท็อปปิ้งสีเขียวอ่อน ดูสิ สีสวยจัง นี่มันจะโดนฝันของฉันนะอ้ายอะไรกันเนี่ย หยุดนะเลอะเทอะไปหมดแล้วอะเดี๋ยวก่อนเถอะ ฉันจะเอาคืนบ้าง รับนี่ไปเลย ดูสิมันสวยแค่ไหน ฉันขอประกาศศึกนะ รับนี่ไปย่าเป็นเค้กที่เรียบเนียนแล้วก็ขาวๆ ต้องตกแต่งด้วยอะไรเนี่ย มีเชือกด้วย ต้องลองดึงดู โห ผลสีชมพูเต็มไปหมดเลย ลูกกวาดมากมาย ปกคลุมเค้กจนทั่ว นี่มันวิเศษเลย โอ้โห โอ้ แล้วนายได้อะไรอีกอะว้าว ลูกกวาดสีสันสดใสอีกเพียบ เจ๋งจัง สุดยอด แบบนี้มองไม่เห็นเค้กแล้วฉันจะกินเค้กให้หมด อร่อยและดีต่อใจ ยิ่งตกแต่งก็ยิ่งอร่อย ฉันจะกินให้เกลี้ยงเลย คนป่าเถื่อนชัดๆ กินได้น่าจริงๆ โอ้ และฉันได้ตกแต่งด้วยอะไรนะ มาดูกันเถอะ ฝนของฉันจงมา ฮักกี้วักกี้ ฝนลูกกวาดอยู่ไหนล่ะ
What's this?
ต้องการอะไร มีอะไรอยู่ข้างหลังเธอ ใครเหรอ อ๋อ ฮักกี้วักกี้ไม่นะ ปล่อยฉัน นายทำอะไรลงไปเนี่ย พอกันที ฉันจะกอดแล้วนะ สมน้ำหน้า ฉันชอบบาร์บี้มากๆ ดูเหมือนฉันเลย ใครมาหานายน่ะ บาร์บี้ของฉันไง เอาออกไปนะฉันไม่เล่นตุ๊กตา เดี๋ยวฉันหักขามันเดี๋ยวนี้ โอ้ไม่นะ มันหักซะแล้วอะโอ้ ไอเดีย เอาตุ๊กตาบาร์บี้มาตกแต่งเค้กกันดีกว่า พอไม่มีขาก็สะดวกดีนะ จากนั้นก็บีบน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เป็นท็อปปิ้ง น่ากินจัง ต่อไปโรยด้วย sprinkle หลากสี อร่อยจัง เหมาะกับการตกแต่งมากๆ เทลงไปเลยเยอะๆ จากนั้นค่อยๆยกแม่พิมพ์ออก ว้าว สุดยอดไปเลย ชุดบาร์บี้ที่สยาย ฉันนี่ฉลาดจริงๆ ดูสิมันสวยแค่ไหน ฮะ เห็นไหมว่าฉันเก่ง ส่วนของฉันน่ะ ฉันเกลียดปลา มันดูน่ากลัว ฉันต้องกินจริงๆเหรอ แล้วจะตกแต่งเค้กได้ยังไงเนี่ย มันมีกลิ่นเหม็นแล้วก็รสชาติแย่มากๆอะเอามาแปะไว้รอบๆเค้กแบบนี้แล้วกัน ดูสิฉันทำอะไร ฮะตลกจังเลย กินซะ ฉันไม่อยากกินเลยจริงๆอะ หวังว่าฉันจะไม่อ้วกนะ ตักมาสักช้อนและก็เอาเข้าปาก นี่มันเป็นไปไม่ได้จริงๆที่จะกินฉันจะอ้วกแล้ว แล้วเค้กเป็นไงอะเค้กปกติอร่อยมาก เธออยากลองไหมล่ะ ไม่ล่ะขอบใจ กินเองเถอะ ส่วนฉันจะกินเค้กที่สวยงามแล้วก็อร่อยแบบนี้ น่ากินจัง เหมือนกำลังเคี้ยวก้อนเมฆนุ่มๆ นี่เป็นเค้กที่อร่อยที่สุดในชีวิตฉันเลย โอ้แมลงวันมาทำอะไรตรงนี้ และกลิ่นนั่นคืออะไรเนี่ยขยะอ๋อหายใจไม่ออกตั้งสติก่อน
Come on.
โอ้ของฉันมีดาวสวยๆสีทอง จับก็รู้สึกดีมีบางอย่างอยู่ข้างใน ต้องตีมันให้แตกไปเลย ตีอีกครั้งหนึ่ง ว้าว เหรียญช็อกโกแลตมากมาย นี่แหละความสุข เอามาตกแต่งเค้กกันเถอะ สวยจังเลย เอาขนมออกมาด้วย ว้าวสีทองหรูหรา เอาเหรียญมาวางสลับกับขนมแบบนี้แล้วก็ติดเหรียญให้ทั่วเค้ก แล้วก็มีเมอแรงสีทองแสนอร่อย เค้กสีดำบวกกับสีทองดูสวยงามและหรูหราอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ดูเค้กที่ฉันทำสิ เค้กสวยมากสวยจังเดี๋ยวก่อนเธอต้องตกแต่งของที่ห้อยอยู่นะอะไรอะฉันไม่อยากจะมองมันด้วยซ้ำมันมีกลิ่นเหม็นมากเอาล่ะตีกันเลย ตีให้แหลกอีกครั้ง โอ้ยขยะเต็มไปหมดเลย โอ้ยนี่มันไม่ดีเลยมีแต่ซองขนมน่ารังเกียจ ฉันต้องเอาไปตกแต่งเค้กจริงๆเหรอเนี่ย โอ้เจอกรรไกรแล้วเราต้องทำยังไงต่อล่ะโอ้ไอเดีย มาตกแต่งเค้กให้มีสีสันสดใสกันเถอะ เอามาติดเค้กไว้แบบนี้ ขอบอกเลยว่ามันจะเป็นเค้กที่มีดีไซน์ขั้นเทพ ใช่แล้วอีกนิดเดียว แล้วก็แปะต้นไม้ด้วย ฉันนี่ฉลาดจริงๆว้าวไม่คาดคิดเลยว่ามันจะสวยขนาดนี้ เอาล่ะมากินสักชิ้น แต่มันก็ยังเป็นขยะอยู่ดีอะ โอ้ยมีบางอย่างติดฟันฉัน อย่าแหยง นี่มันคือกระดาษแล้วก็พลาสติก มันกินไม่ได้ เงียบซะกินเค้กของนายได้อยู่แล้วจะเริ่มกินเดี๋ยวนี้ เป็นชิ้นที่สวยจริงๆเลยอร่อยจังขอสักชิ้นนะ อย่าขี้เหนียวสิอย่ามายุ่ง มันคืออะไรอะ ไม่รู้สิ ฉันขอเริ่มก่อนเนาะ ก็ได้เอาสิ ขอได้ของอร่อยๆ โอ้โห ป๊อกกี้สีทอง สุดยอดไปเลย ทองทั้งแท่ง เอามันมาตกแต่งเค้กกัน เป็นรั้วสีทอง สวยงาม และสร้างประติมากรรมบนหน้าเค้ก แล้วก็โรยเพื่อความเก๋ไก๋ มันออกมาเจ๋งมาก ทีนี้ได้เวลาตัดเค้กแล้วก็กิน หั่นลงไปเลยนุ่มๆ นี่เป็นชิ้นที่สวยมากๆ ทั้งนุ่มแล้วก็อร่อยวิเศษไปเลย รออะไรอยู่ล่ะ เริ่มทำได้แล้ว อะไรกันเนี่ย แล้วฉันต้องทำยังไงอะเธอไม่รู้เหรอ เธอต้องขูดใต้โต๊ะ ขูดอะไร โอ้ไม่นะ อย่าแหยง ฉันได้ของน่ารังเกียจอีกครั้งอีกแล้ว นี่มันแย่มาก เมือกเหนียวๆนี่คืออะไรกันเนี่ย โอ้ มันกินได้จริงๆเหรอ แถมยังติดหนับอีกกับที่มือของฉันนะ อี ต้องตกแต่งเค้กแบบนี้จริงๆ แต่ว่ามันก็ดูมีสีสันดีนะ แต่เมื่อไหร่เรื่องบ้าแบบนี้จะจบลงสักที ให้ตายเค้กออกมาแบบนี้ นายอยากกินไหมล่ะ ว้าว เค้กสวยจังต้องอร่อยมากแน่ๆ สุดยอดเลย ฉันชอบเค้กแบบนี้ ฉันทนดูเขากินไม่ไหวแล้ว กระเป๋าสีทอง มีอะไรอยู่ข้างในนะ มาดูกัน ว้าว ทองคำแท่ง วิเศษมาก ฉันชอบทองคำ มันคือความสุขของฉัน แล้วนายได้อะไรล่ะ เปิดดูสิ มาดูกัน ขนมปังไม่ไหม้เหรอ แล้วฉันต้องทำยังไงเนี่ย มันไม่อร่อยเลย โอ้ ไอเดีย ก่อนอื่นเราจะหั่นขนมปัง เป็นชิ้นเล็กๆหลายๆชิ้น แบบนี้แหละ จากนั้นก็มาหั่นเค้ก แล้วก็ขนมปังปิ้งชิ้นเล็กๆของเรามาตกแต่ง นี่คือประตู และต่อไปก็ทำผนังกัน ขนมปังชิ้นใหญ่สอนฉันจะเป็นหลังคา สวยจังเลย ฉันคืออัจฉริยะ สร้างสรรค์สิ่งสวยงามจากสิ่งน่าเกลียด ดูสิว่าฉันทำอะไร ก็งั้นๆน่ะ เอาล่ะ ทำไงกับเค้กของฉันดีนะ มีไอเดียแล้วสวมแว่นตานิรภัย เอาทองคำและก็ค้อนมา เราจะทุบทองให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และต่อไป ก็หยิบทองคำมาใส่หม้อ จากนั้นเราจะละลายให้มันเรียบเนียน เปิดเตา คนให้เข้ากัน ใช้กระบอกฉีดยาดูดขึ้นมา สวยงาม มาวาดกันเถอะ เราสามารถวาดได้ทุกอย่างที่ต้องการ เริ่มแรกเราจะวาดรูปเพชร สีสวยจังเลย แล้วก็มีมงกุฎด้วย พอมันแข็งตัวก็กลายเป็นของตกแต่ง เรามีทั้งเพชรและก็มงกุฎ ทองคำก้อนเล็กๆ ดูแพงและหรูหรา นี่คือเค้กสีฟ้าที่ตกแต่งด้วยทองคำ สุดยอด ปิดปากหน่อย มาลองกันเถอะ ทองคำของโปรดของฉัน อร่อยจังเลย อร่อยมาก และนี่คือบ้านหลังน้อยของฉัน ถึงจะไม่มีทองคำแต่มันก็กระทัดรัด โอ้ยให้ตายฟันฉันเกือบหักแน่ ส่วนเค้กของฉันทั้งสวยทั้งอร่อย